สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel บาคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ จริงๆคลิปเนี้ยผมอัดไปแล้วแต่เผอิญว่ามานั่งเป็นหาข้อมูลมาใหม่ ก็เลยมาอัดใหม่ ที่ทำไว้มันเป็นตัวหลัก อันนี้ตัวรอง จริงๆชื่อเฟซเนี่ยมันชื่อ แค่12 ปีมั้ง แต่ว่า เหมือนจะให้เรามันจะให้เราย้อนอดีตด้วยอะย้อนอดีตไปเมื่อ12 ปีก่อน เป็นประวัติของบอสน้ำแข็งอะถ้าผมเดาไม่ผิดนะเพราะมันเหมือนกันเด๊ะเลย จริงๆเฟซเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก แต่ไปมามันดันได้ไอ้นี่ด้วยครับ ธนูพิษ นี่อันนี้ ใครจะคราฟธนูพิษต้องผ่านเฟสนี้ก่อน ส่วนธนูไฟมันอีกเฟสหนึ่ง ก็คือ มาถึง เกาะต้องมาถึงเกาะ2ก่อนนะอย่างน้อยแล้วก็วางมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องทำเฟสหมอที่อยู่แถวนี้ ไม่ใช่แถวนี้ให้เสร็จก่อน งั้น คุณจะ รักษาไม่ได้เพราะเฟสนี้ต้องรักษา โอเค ก็ถ้าวาร์ปมาแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ยจะมีคนบาดเจ็บอยู่ ใช้สายลม ส่องเขาแล้วก็รักษา จะรักษาจะมาคุยอะไรเหรอ จะชวนคุยอย่างเดียวเลย อันนี้ใครอยากเล่นไม่ได้เกม เลือกอันฝานะแต่ถ้าใครขี้เกียจก็อันซ้ายไปเลย รักษาเสร็จไปเลย เอาจริงเฟสนี้ทำให้เสร็จก็ได้นะ เพราะว่าวิ่งผ่านทีไรรำคาญคนนี้ตลอดเลย <laughs> ร้องอย่างนี้นั่นแหละ เราก็วิ่งมาทางนี้นะครับเดี๋ยวจะวิ่งไปบ้านล้าง เห็นคนสงสัยวิ่งไปเลย ตอนนี้ผมไม่แวะอะไรนะ เดี๋ยวจะไปบ้านหลังหนึ่งมั้ง บ้านนี้มีหมาเลยนะระวัง <laughs> มีเฟสนี่มีบอยให้สู้ด้วยนะเพราะงั้นอาจจะต้องเตรียมของนิดนึงสำหรับคนไม่พร้อม ตอนนี้มันเพิ่งเลื่อนระดับด้วยของไม่ได้ทำ damage เลยเบา จะไหวไหมเนี่ย โคตรเบาเลย <laughs> damage ฟันไม่เข้า
陆维新。
ลมก็ยังไม่ได้เอามาด้วยลมฮิวอะ ไอ้สองตัวหลักผมมันทำเฟซไปแล้วไง แล้วทำแบบไม่รู้ด้วยว่าได้เขาได้นี่
伤。
โอเค เสร็จสักที
这可是在下的。
เฮ้ยตัวนี้ผมผ่านเฟซนักฆ่าป่าวะ
弱水行善，医者。
你好说。
คุยเรียบร้อยนะครับ
此事我已知情，请此毒，少侠。哎，抱歉，只是在。你应当知道，大村是挂心药，不少人是少侠。我的命，何况
โอเคหมดแล้วเราก็ออกมา ตรงนี้เขาจะให้เรามาตอนคืนมั้งออกไปข้างนอกก่อน อ๋อแรงหมด ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะให้เปลี่ยนกลางคืนก่อนมั้ง หรือเข้ามาฟังก่อน น่าจะเข้ามาฟังก่อนมั้ง นี่ฟังก่อน จะคุยกับคนเมื่อกี้แหละ อุ้ยแล้วเราบาดเจ็บอะไรเนี่ย โดนหมากัดนี่เมื่อกี้นั่นแหละแต่ช่างมันเถอะ เสร็จแล้วก็ออกมานะครับ ยืนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเวลา เป็นตอนกลางคืน ใจดีก็เที่ยงคืนอ่ะชัวร์สุดละ ปึ๊บแล้วเดี๋ยวผู้ชายคนเจอนั้นจะออกมา แล้วเราก็สะกดรอยตาม
别如此。
จริงๆไม่ได้สะกดรอยตามหรอกมันคือให้ขโมยของเลยอะ แล้วเราก็ไปที่บ้านหลังนั้นเลยนะครับ เข้าไป แล้วก็ กดคุย แล้วเดี๋ยวเราจะโดน สลบมั้ง จากไอ้พิษน้ำแข็งอะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ คือเราก็สลบ แล้วเราจะโดนว้ามาอีกที่หนึ่งแต่น่าจะเป็นอดีต
是哪儿？
รู้แล้วรู้แล้ว จะแก้ให้เดี๋ยวนี้แหละ
阿阮被抓走了，大侠，救救他们！
เดี๋ยวเด็กสุดล้มมั้ง เออ ล้มแบบ โคตรแปลก ล้มแล้วไม่ถลายไปข้างหน้าด้วยนะ
他们被异人哥押着往主宅去了，求求你，他们就在那边，我领你去。
ดังไปปะผมปรับเป่าเสียงเมื่อกี้ ตรงนี้เส้นระดับยากน่าจะไม่ค่อยนี่มั้ง ไม่ค่อยข้ามไม่ค่อยได้มั้งรอบสังหารอะ
阿阮，
บินไปนะครับ ปึ๊บ
搜仔细点，搜完就烧。人把都说了。
ตรงนี้มีกล่องให้เก็บหลายกล่องอยู่นะแต่รู้สึกจะเข้ามาใหม่ได้อีกรอบได้มั้ง ก็เลยไม่ค่อยได้สนเท่าไหร่
娘子，
游客们往哪里去了？
เรียบร้อยตายเฉยเลย ถ้าง่ายๆก็มาทางนี้นะครับ หายตัวช่วยด้วยนะเพราะว่ามอนธนูเยอะอยู่ ตัวสองชั้นไม่ได้นะครับในเนี้ย ไม่ปีนนิก มีนักโนตรงนู้นมั้ง ถ้าใครจะมาเก็บกล่องมาทั่วๆแถวนี้นะครับแต่ถ้าจะทำเรื่องต่อก็คือตรงนู้นเลย แต่ตรงนู้นมีกล่องทองมั้งจำไม่ได้ว่าได้อะไรละ
你们找过来了。
ไม่ได้อะไรเนี่ยวะ
一江春水。
ไปนู่นเลยไป เดี๋ยวไปโน่น
菱花春红。
แล้วยังแรง skill
逆水行善。
ตรงตีทีแรงแรง แต่ท่านี้ชัวร์สุดละถ้า บินเนี่ย damage แรงสุดละผมสำหรับผมนะ จริงๆมันไม่ใช่วุธหลักด้วยล่มอ่ะมันเลยดู damage เบาๆ
花豹来。
มาทางนี้นะครับ จริงๆก็ไปตรงมาทางนี้ได้แหละ ไม่ใช่ไปทางโน้นใช่ไหมแต่เราต้องมาทางนี้ก่อน
可这井这么深，那就收。有本事来呀！
ยิงให้ตกได้นะจริงๆอ่ะผลักให้ตกได้ แค่นี้แหละก็ลงไปตายแล้ว เอ้าไม่ตายด้วย ทำไมไอดีนุตัวหลักผมมันตกมาตายอ่ะ มันตกสูงมากเลยแล้วก็ตาย โอเค จัดการเสร็จแล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับ เห็นกันเราใจเกิน
静儿不怕，阿娘保护你。要是你闭嘴，
ขอเก็บกล่องแป๊บนึงขี้เกียจเข้ามาอีกรอบนึง จริงๆคุยก็ได้นะหาข้อมูลถ้าใครจะคุยหาข้อมูลก็ได้นะ
我不是流寇，
แต่ผมเดี๋ยวค่อยไปคุย
真的。
你从上面来。
ตอนโน่นแล้วกัน เซิร์ฟ global เพราะว่าอ่านไม่ออก ตรงนี้จะมีหนูนะครับเพราะงั้นระวังด้วย คุยอะไรก็ได้ครับ ถ้าขี้เกียจสู้กับหนูอะคุยไปเลย ตรงนี้ใจสู้กับมอน
弱水行善。
ระดับหนึ่งโหดอยู่นิดนึง
我求你，我求求你，别杀！
ยิงจนหายยิงจนเดี้ยงอะ โหดอยู่นะระวังด้วยมีท่าเหลืองตัวเนี้ย
不为心。
อ๋อติดท่าแดงก่อน ถ้าท่าเลยแดงบ่อยมากอะ
不为心。
ก็จะตายจะตายจะตาย เกือบตาย
春不信。
ไม่มีท่าอะไรไปสู้เลยมั้ง ฮะ ตายได้ไงอะ วิ่งอยู่นะ เอาทางนี้ก็ได้เหรอ ขอเปลี่ยนแล้ว ขอเปลี่ยนก่อน
连姐。
อ๋อลูกเมียแอบตรงนี้ มีสองทางก็แสดงว่าทางนี้ได้ เอา อันนี้บั๊กปะเนี่ย อันนี้มันยังมีท่าใหญ่ ถ้าใหญ่แต่ damage ก็ไม่ได้แรงอะ ของไม่ได้ทำด้วยหรอมั้งมัน damage มันเลยเบา มาสู้ใหม่หน่อยเร็ว เมื่อกี้เราโดนลุม
云为一，医者
แล้วบอสไม่รีเลือดด้วยนะ
当不得有理。
ทำไรอะ <laughs> บอสทำไรอะ เฮ้ยส่วนนี้ผ่านลมได้เหรอ
不为信。
ไปนู่นเลยไป
只时。
ติดท่าแดงพอดีมันเลยไม่สะท้อน โอ้ท่านี้แรงว่ะ
云为一。
ท่าชุดใหญ่นี่ว่ะ โอ้ตัวนี้ไม่ตายเลยหรือว่าผมบาดเจ็บเลยวะ โอเคเสร็จละ โอ้จะ <laughs> สู้นานเกิน จริงๆมีสองทางนะครับจะมาทางนี้ก็ได้หรือมาทางนี้ก็ได้ ถือธนูไฟนะมีธนูไฟใช้ อ๋อโดนตัวเอง แล้วเดี๋ยวจะมี mini boss ให้สู้อีกตัวหนึ่ง จริงๆไปถ้าอ้อมไปมันจะไม่ต่างกันละบอกเลย เอ้าไม่มีเหรอ อ๋อถ้าเราอ้อมไปอ่ะจะมี mini boss ให้สู้ด้วยแต่ที่ผมมาตรงเลย มันค้าไม่ได้ใช่ไหม ยัง ขอกอนะครับ เนี่ยเธอดูดีแล้วคล้ายเลยอะ เหลือตัวตัวเหลือตัวตัวพอตัวลง บอสถ้ายิงไกลมีแต่ยิงนี่นะฝนหาฝนอยู่ แต่ก็ทำให้เพลลี่ง่ายเหมือนกัน
月下飞天剑，入水行善。
แล้วเราใช้ลมทำไมเนี่ย ลืมไปว่ามันทะลุ เฮ้ยแต่ไม่น่าผมหมดเหรอ ยิงรัวอะไรขนาดนี้เนี่ย อ๋อพี่ล่ม ให้ผิดอัน เกิดเลย <laughs> ไม่ได้ดูว่าใช้ skill อันไหนอยู่ ยิงไม่ทะลุยิงไม่ทะลุแล้วที <laughs> อ๋อแต่มันทะลุ นี่แทน
不为心一者，当不得有矣。月下飞天剑，以云为衣。当时明月在，引证。
อย่าทำของมานะ
不为心，
ถอยทำไม
明月来相照。月下飞天剑，玄万。
ติดกล่องเลยว้าไม่ไป ยังดีบอสมันให้หิว <laughs> หิวไม่ได้นี่งานหยาบเลยนะ
云为一，一
กี่รอบเลย <laughs> กี่รอบมันจะทะลุ โล่มันเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะโดนวาร์ปออก แล้วไปโผล่อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
我的女儿万灵发现了，是她想让你活下去。
我在祠堂里，好
你看，这招你不是已经。
แล้วเฟสก็เสร็จ อันนี้น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ เอ๊ะแต่คนนี้คุ้นๆนะ ถ้าหลังจากนี้เราก็จะ คราฟธนูพิษได้ นี่คราฟได้ละ แต่ผมไม่มีของไง มันเลยไม่โชว์ แต่มันปลดล็อกแล้วเห็นปะ ส่วนธนูไฟเฟสจะอยู่แถวๆนี้ ตรงนี้ นี่เฟสตรงนี้ แต่ผมน่าจะยังไม่ได้มั้งครับ เพราะว่า ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นคลิปเฟสไฟแล้วกัน มันทำอยู่สักพักหนึ่งอะ ยาวอยู่นิดนึง โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์จบคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนนี้ไปก่อนครับ เจอกันครับ